อยู่กันในเกม Roblox อยู่กันในเกม Roblox map โยนที่สะสม โยนไปเลย แล้วเราจะมีแค่ตบกระโดดตบปัว ไป ตบอีกหนึ่งครั้งไป ไปดิ้นดิ้นไป ดิ้น โอ้โดนระเบิดนั่นไงว่า หมื่นแป๊บเดียวเราเล่นเป็นหมื่นแล้ว คือผมเพิ่งมาเล่นนะครับ ก็อาจจะ reset reset มา ขอให้ ไป เออ อ่ะเอออีก เงินอันนี้คือเงินรวม ดีดมันเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปไปไป นี่นะครับสนุกมากๆดีไป อุ้ย อ่า ไปกัน